สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอริณ โอ้โห สาวสวย สาวสวยเขานอนที่นอนใหม่สวยมากๆเลยดูสิ โอ้โห สวยจริงๆอ่ะเข้ามา เข้ามา เข้ามา ตุ๊บตุ๊บ ดึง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  เฮ้ โอ้โห หวานไปไหนล่ะคะเนี่ย <laughs> จ้ะ เอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอริณ สวัสดีค่ะคุณไอริณค่ะ เฮ้ เอ๊ะ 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 จ๊ะเอ๋ ไหน ล่ะ โอ้โห หน้าใหญ่ไปไหนล่ะคนนี้เพิ่งตื่นเหรอ โอ้ นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ ดูขาดูขาเขาดูขาเขา สวยจริงเลยนะเนี่ยสวยจริงสวยจัง สวยจริงสวยจังสวยจริงสวยจังนั่นนี่นั่นนี่ โอ้โห เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอริณค่ะ ยิ้มกันหน่อย ยิ้มแต้กันหน่อยแล้ว โอ้โห ยิ้มแต้กันเลย สวัสดีค่ะ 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 เออโอ้โห โอ้โห โอ้โห ใหญ่โต ใหญ่โตละ